เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของที่นี่ K-Station นะคะ ช่วงนี้มีประกาศค่ะ การควบคุมการขายและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันลอยกระทงนะคะ
ค่ะซึ่งทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ควบคุมการขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวดในวันลอยกระทงนะคะและหากตรวจพบว่ามีการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่มีข้อละเว้นค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกจังหวัดทั่วประเทศประสานการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจออกตรวจพื้นที่ควบคุมการขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวดโดยให้ผู้ประกอบการแม่ค้าพ่อค้าปฏิบัติตามกฎหมายคือห้ามขายให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีขายเฉพาะเวลาที่กฎหมายกำหนดห้ามขายในพื้นที่ห้ามขายเช่นวัดโรงเรียนสวนสาธารณะซึ่งสถานที่ใช้ลอยกระทงส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่สวนสาธารณะและอยู่ในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเช่นริมคลองริมแม่น้ำและห้ามโฆษณาลดแลกแจกแถมหรือสื่อสารการตลาดทุกชนิดโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ และหากพบการกระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่ละเว้นอย่างไรก็ตามนะคะผลการตรวจสอบในช่วงสองวันที่ผ่านมาจังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชรได้ตรวจสอบทั้งหมด สี่สิบสาม รายที่กระทำผิด แปด รายโดย เจ็ด รายกระทำผิดฐานโฆษณาสื่อสารการตลาดมีโทษจำคุก หนึ่ง ปีปรับ ห้าแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและมีโทษปรับรายวันวันละ ห้าหมื่น บาทจนกว่าจะเลิกโฆษณาสำหรับอีกหนึ่งรายนะคะเป็นการขายให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีได้มีการขายในลานเบียร์ซึ่งมีโทษจำคุก หนึ่ง ปีปรับ สองหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ ทั้งนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขได้มีการกำชับให้โรงพยาบาลในสังกัดทุกระดับทั่วประเทศรวมประมาณ หนึ่งหมื่น แห่งเตรียมความพร้อมในการรับมืออุบัติเหตุทุกประเภทในคืนวันลอยกระทงวันนี้อย่างเต็มที่โดยได้เตรียมความพร้อมเรื่องห้องฉุกเฉินห้องผ่าตัดคลังเลือดเวชภัณฑ์ยาเพื่อที่จะลดการสูญเสียประชาชนหลังจากที่บาดเจ็บได้มากที่สุดค่ะ ส่วนทางด้านนายเจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมอนามัยก็ได้กล่าวถึงผลการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการเล่นพลุดอกไม้ไฟในวันลอยกระทงว่าสำหรับวัสดุที่ประชาชนนำมาใช้ในการลอยกระทงหากเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติอย่างเช่นต้นกล้วยใบตองหรือกระทงที่ทำมาจากผลไม้จะเป็นประโยชน์ต่อแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำมากเนื่องจากว่าวัสดุดังกล่าวย่อยสลายได้ง่ายทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมส่วนกระทงที่ทำจากโฟมจะย่อยสลายได้ยากหากนำกระทงที่ทำจากโฟมไปเผาทิ้งก็จะก่อให้เกิดก๊าซพิษและทำลายชั้นบรรยากาศส่งผลให้โลกร้อนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับการเล่นประทัดพลุและดอกไม้ไฟในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะซึ่งเล่นกันมาประมาณสองสัปดาห์แล้วพบว่ามีผู้บาดเจ็บจากการเล่นประทัดจำนวนมากจึงขอย้ำเตือนถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยอาจจะได้รับบาดเจ็บจากความร้อนของไฟหรือสารเคมีที่ใช้ในการประกอบพลุและประทัดซึ่งจะทำให้เกิดบาดแผลและอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังได้ที่สำคัญอาจได้รับอันตรายจากแรงระเบิดของพลุซึ่งทำให้นิ้วขาดหรือว่าอาจได้รับอันตรายจนถึงชีวิตค่ะ
สนุกยังไงก็ต้องดูแลชีวิตและทรัพย์สินให้ดีนะคะ รวมถึงช่วยกันดูแลสังคมด้วยค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันที่อนาคตของนิติบุคคลบ้านและคอนโดนะคะ ยุค เอ อี ซี ค่ะ ผู้ร่วมสัมมนาในหัวข้ออนาคตนิติบุคคลบ้านและคอนโดยุค เอ อี ซี เห็นว่าเมื่อก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยจะเติบโตได้ดี แต่ประเทศไทยจะต้องมีการพัฒนาบุคลากรในวิชาชีพนี้ให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ มหาวิทยาลัยหอการค้าหอการค้าไทย และสมาคมบริหารทรัพย์สินแห่งประเทศไทย ร่วมจัดงานสัมมนาในหัวข้อ อนาคตนิติบุคคลบ้านและคอนโด ยุค เอ อี ซี ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงโอกาสและอุปสรรค พร้อมกับร่วมชี้กลยุทธ์ การพัฒนากลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และแนวทางการพัฒนานิติบุคคล บ้านและคอนโด สู่การแข่งขันในเวทีอาเซียน นายอาทิตย์พีชานนท์ประธานสมาคมการค้ากลุ่มก่อสร้าง และอสังหาริมทรัพย์ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวว่า การก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี มีผลกระทบต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์ ทั้งเชิงบวกและเชิงลบโดยในเชิงบวก ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุน เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีต้นทุนทางที่ดินนะคะ ไม่สูงมากนัก และเป็นที่ดินที่ตรงตามความต้องการของนักลงทุน ซึ่งเมื่อก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี นะคะ จะมีปริมาณความต้องการอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ จะมีการพัฒนาและแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีในการออกแบบ และการบริหารงานก่อสร้าง งานตลาดและขายนะคะ ส่วนผลกระทบเชิงลบนะคะ ในอนาคต ผลพวงของราคาที่ดินจะส่งผลทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์สูงขึ้น ซึ่งเป็นผลกระทบโดยตรงต่อความสามารถในการซื้อของคนไทยค่ะ
ราคาอสังหาริมทรัพย์ที่จะปรับตัวสูงขึ้นจาก เอ อี ซี เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า อสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยมีแนวโน้มเป็นจุดน่าสนใจของคนต่างชาติแน่นอน เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยต้นทุนอสังหาริมทรัพย์ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำ คุณภาพอยู่ในเกณฑ์ดี มันสวนทางกัน ในโลกนี้มีของดีราคาถูกตรงไหน ย่อมมีการลงทุน ต้องมีการเข้ามาซื้อแน่นอน ดังนั้นแนวโน้มราคาอสังหาริมทรัพย์จะขึ้นด้วยการ inflate โดยความต้องการเป็น over demand ที่จะเข้ามา พอราคามันขึ้นเร็วมาก มันก็จะทำให้กำลังซื้อของคนไทยซื้อของยากขึ้น คนไทยที่มีรายได้ที่ตามไม่ทัน ก็อาจจะมีปัญหาในการซื้อที่อยู่อาศัย หรือซื้อสิ่ง สิ่งที่มีคุณภาพในอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆ
ด้านมุมมองของผู้บริหารนิติบุคคลบ้านจัดสรรและอาคารชุด นายประยูร ดำรงชิตานนท์ นายกสมาคมบริหารหลักบริหารทรัพย์สินแห่งประเทศไทยกล่าวว่า เมื่อก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ตลาดอสังหาริมทรัพย์ จะต้องมีการพัฒนาบุคลากรที่จะมาบริหารอาคารชุด และบ้านจัดสรรให้มากกว่าเดิม เนื่องจากปัจจุบันมีปัญหาขาดแคลนบุคลากรที่เป็นผู้บริหารอาคารค่อนข้างสูง ทั้งนี้เมื่อก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ผู้บริหารอาคารจะต้องมีการปรับตัวทั้งด้านทัศนคติ รวมทั้งจะต้องมีความรู้ทางด้านภาษาค่อนข้างสูงค่ะ
ใน ปัจจุบันเนี่ย มีความขาดแคลน ผู้บริหาร อาคารชุด ผู้บริหารหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ที่ ที่ตั้งใจแล้วก็มีความรู้จริงๆเนี่ยอยู่ เราต้อง benchmarking ตัวผู้ประกอบการที่นี่เพื่อรองรับการเข้ามาของ ผู้ประกอบการรายอื่นในภูมิภาคนี้ ให้ ผู้ลงทุนที่เข้ามามีความเชื่อมั่นว่ามาตรฐานในการกำกับของเราที่นี่เนี่ยของผู้ประกอบการเนี่ยเหมือนกับของเขาถึงแม้เราจะไม่มี ไม่มี public monitoring อย่างของคนอื่นเขา
ขณะที่นายชลิต ลิมปนเวช ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่า อสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมีโอกาสที่จะเติบโตสูงเมื่อก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ซึ่งประเทศไทยจะต้องมีการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพให้มากกว่าเดิม ที่สำคัญควรพัฒนาบุคลากรให้มีจรรยาบรรณและความซื่อสัตย์ในวิชาชีพที่มากขึ้นค่ะ
ส่วนทางด้านผู้เข้าร่วมสัมมนาในหัวข้อตลาดที่อยู่อาศัยในมุมมองของผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็รายกลางก็มีทิศทางความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าในอนาคตนั้นผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็รายกลางจะต้องมีการปรับตัวให้ทันกับสภาวะเศรษฐกิจเพื่อความอยู่รอดของตลาดอสังหาริมทรัพย์รายละเอียดติดตามใน Special Report ค่ะ
ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ร่วมจัดงานสัมมนาเหลียวหลังปี ห้าห้า และหน้าปี ห้าหก ในหัวข้อตลาดที่อยู่อาศัยในมุมมองของผู้ประกอบการรายย่อยและรายกลาง เพื่อให้ผู้สัมมนาและผู้ร่วมสัมมนาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้และปีหน้าว่าจะต้องมีทิศทางอย่างไร เพื่อจะแข่งขันกับผู้ประกอบการรายใหญ่ได้ ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานายอนวัฒน์นาวินธรรมอุปนายกสมาคมอาคารชุดไทยและกรรมการผู้จัดการบริษัทจำกัดสารินพร็อพเพอร์ตี้กล่าวว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง หากผู้ประกอบการมีโครงการใหม่ขึ้นอาจจะมีผลเสี่ยงสูง ซึ่งทางออกที่ดีที่สุด ผู้ประกอบการรายย่อยและรายกลาง จะต้องมีการก่อสร้างโครงการให้สั้นที่สุดและรวดเร็วที่สุด จึงจะมีความปลอดภัย ทั้งนี้โครงการดังกล่าวต้องเป็นอาคารพาณิชย์และทาวน์เฮาส์บนเนื้อที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่เท่านั้นส่วนการโฆษณาควรเน้นการโฆษณาที่ง่าย ลงทุนต่ำ ที่สำคัญ ควรสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าให้มากที่สุด
สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเร็วนะครับไม่ว่าจะเกิดจากภายในประเทศและต่างประเทศ ฉะนั้นถ้าเกิดเราทำโครงการใหญ่เกินไปใช้เวลานานเกินไปเนี่ย ผมคิดว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อความปลอดภัย ของพวกเราเนี่ยการทำโครงการจะต้องสั้นที่สุดนะครับผมคิดว่า เมื่อเราเป็นโครงการขนาดเล็ก สั้นที่สุดของผมนั้นหมายถึงว่ามันจะต้องจบภายในหนึ่งปีนะครับ นะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นโครงการ ห้าไร่สิบไร่ แล้วก็เป็นอาคารเป็นอาคารพาณิชย์ผสมทาวน์เฮาส์ นะฮะ ซึ่งคิดว่าตลาดในปริมณฑลนะครับหรือแม้กระทั่งในเขตเมืองที่เจริญแล้วแล้วแต่เนี่ยก็จะมีที่ดินแปลงเล็กๆนะครับสามไร่ห้าไร่สิบไร่เนี่ยให้เราซื้อเพื่อจะทำ อาคารพาณิชย์แล้วก็ทาวน์เฮาส์ได้
ขณะที่นายรุ่งรัตน์เลี่ยมทองแท่งกรรมการผู้จัดการบริษัทจำกัดซื่อตรง Property กล่าวว่าในส่วนของจังหวัดนนทบุรี ภาพรวมของบ้านเปิดใหม่หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้จะมีทิศทางที่ดีขึ้น เนื่องจากมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีน้ำเงิน รวมทั้งสาธารณูปโภคต่างๆ ทั้งการสร้างทางด่วนและเส้นทางการเดินรถที่เชื่อมต่อสายต่างๆไว้ด้วยกันเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งการขยายมหาวิทยาลัยหอการค้าในย่านจังหวัดนนทบุรี ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้จังหวัดนนทบุรีมีจุดแข็งและจุดขายที่เพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ผลพวงดังกล่าวก็ทำให้ราคาที่ดินมีการปรับตัวสูงขึ้น รวมทั้งสินค้าวัสดุอุปกรณ์ก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นเช่นกัน ซึ่งทางรอดของผู้ประกอบการรายย่อยและรายกลาง ผู้ประกอบการจะต้องมีการบริหารจัดการต้นทุน ให้มีต้นทุนที่ต่ำที่สุด รวมทั้งตัวผู้ประกอบการเองต้องยอมเหนื่อย ด้วยการลงพื้นที่ควบคุมการทำงานด้วยตัวเอง หาผู้รับเหมารายเล็ก เพิ่มทางเลือกให้ลูกค้า และสร้างความต่าง
พอหลังจากปี ห้าห้า นะครับ เราก็ผ่านช่วงวิกฤตไปแล้วนะครับ พอ ปีนี้น้ำไม่ท่วมผมว่าจังหวัดนนท์เนี่ยนะครับในปีหน้านะครับน่าจะดีนะครับก็คือจังหวัดนนท์เนี่ยถ้าพูดถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทำเลรถไฟฟ้า นะครับก็คือตอนนี้ที่เห็นกันชัดๆก็คือ จะเป็นสายสีม่วงนะครับกับสายสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ ของจังหวัดนนท์เนี่ยจะมีอีกสายหนึ่งก็คือจริงๆแล้วมันจะใกล้ก็คือทาง ต่อขยายตรงสาทร
ด้านกรุงเทพฝั่งตะวันออกเขตบางนาและสมุทรปราการนายสืบวงศ์สุขมงคลประธานบริษัทจำกัดวิจิตราธานีกล่าวว่าขณะนี้พื้นที่ฝั่งตะวันออกมีการปรับตัวของราคาที่ดินที่สูงขึ้นจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอาทิห้างสรรพสินค้าเมกะบางนาสนามบินสุวรรณภูมิรถไฟฟ้า บี ที เอส รวมถึงในเขตนี้มีสภาพพื้นที่ที่สูงน้ำไม่ท่วมดังนั้นหากผู้ประกอบการจะอยู่รอดจะต้องมีการสร้างโครงการที่มีขนาดไม่ใหญ่และมีความรวดเร็วในการก่อสร้างซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลางสำหรับตลาดที่อยู่อาศัยของผู้ประกอบการรายย่อยรายกลางนะคะผู้สัมมนาในครั้งนี้ก็มีความเห็นไปในทิศทางที่คล้ายๆกันค่ะว่าผู้ประกอบการควรจะมีการบริหารจัดการแล้วก็ปรับตัวให้ทันกับสภาพเศรษฐกิจอยู่ตลอดเวลานะคะด้วยการเน้นไปที่การก่อสร้างโครงการที่ไม่ใหญ่มากนักใช้การบริหารจัดการต้นทุนให้ต่ำที่สุดเน้นไปที่การพรีไฟแนนซ์นะคะกู้น้อยหรือไม่กู้เลยค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะทำให้ผู้ประกอบการมีความมั่นคงที่จะอยู่ในตลาดของอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไปได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ ทีมข่าว K-Station รายงาน
มากันที่เกษตรพยากรณ์นะคะ สภาพอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นค่ะ กับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ เกษตรกรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ติดตามจากเกษตรพยากรณ์ค่ะ
สภาพอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย นครราชสีมา บุรีรัมย์และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับในช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูแล้งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นตอนสายจนถึงบ่ายอากาศค่อนข้างร้อนและมีแดดแรง เจ้าของสวนยางที่ปลูกใหม่จนถึงอายุ สาม ปี ควรเอาใจใส่ต้นยางให้มากกว่าต้นยางที่โตและเปิดกลีบแล้ว จากที่มีเจ้าของสวนหลายราย โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบปัญหาที่เกิดกับต้นยาง คือเกิดแผลบริเวณโคนต้น ซึ่งรอยแผลคล้ายกับต้นยางโดนถาก หรือขูดเปลือกออก แล้วเปลือกยางจะค่อยๆแห้งแตก บางต้นแผลลึกเข้าถึงเนื้อไม้ จนเกิดเป็นช่องหรือโพรงบริเวณโคนต้น ถ้าทิ้งไว้ต่อไปอาจทำให้ต้นยางตายหรือหักได้ ซึ่งอาการดังกล่าวจะสังเกตเห็นได้ว่าเกิดตรงบริเวณโคนต้นยางเพียงด้านเดียว โดยเฉพาะด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์ตอนบ่ายๆ หรือต้นยางด้านที่อยู่บริเวณแถวริมขอบนอกของสวนยางที่ได้รับแสงแดดจัดโดยตรง เรียกอาการที่พบว่าเป็นรอยไหม้จากแสงแดด มีสาเหตุมาจากต้นยางอ่อนได้รับแสงแดดจัดติดต่อกันเป็นเวลานาน ทำให้เซลล์เนื้อเยื่อส่วนที่รับแดดนานๆนั้นไม่เสียหาย ไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ อาการรอยไหม้จากแสงแดดนี้จะไม่ค่อยพบในต้นยางที่โตแล้ว หรือต้นยางที่กรีดแล้ว เนื่องจากมีทรงพุ่มเป็นร่มเงาช่วยบังแสงแดดไว้ วิธีการป้องกันกำจัดสามารถทำได้โดยใช้ปูนขาวหนึ่งส่วนผสมกับน้ำสองส่วน ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย หมักแช่ทิ้งค้างคืนไว้ แล้วจึงนำมาทาตั้งแต่โคนต้น ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลสูงขึ้นมาจนถึงส่วนที่เป็นสีน้ำตาลปนเขียว โดยปูนขาวนี้จะช่วยลดความร้อนจากแสงแดด ป้องกันต้นยางได้เป็นอย่างดี นอกจากเตือนภัยให้ป้องกันรอยไหม้จากแสงแดดแล้ว ในช่วงฤดูแล้งนี้ อากาศแห้งลมพัดแรง เกษตรกรเจ้าของสวนยางควรเฝ้าระวัง ในเรื่องการป้องกันไฟไหม้สวนยางด้วย โดยท่านเจ้าของสวนควรกำจัดวัชพืชที่แห้งในสวนยาง ซึ่งอาจจะเป็นเชื้อไฟอย่างดี และไถปรับพื้นที่บริเวณรอบสวนยาง เพื่อทำแนวป้องกันไฟ เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์
ส่วนประชาชนทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเอง ฝนจะตกกระจายทั่วพื้นที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะใครจะเดินทางสัญจรไปที่ไหนก็ให้วางแผนกันไว้ให้ดี
ค่ะ
โดยเฉพาะในค่ำคืนนี้เป็นเทศกาลลอยกระทง
ค่ะ
ที่ Impact Arena เมืองทองธานีมีคอนเสิร์ตของไซนะคะ นักร้องเกาหลี ใครที่ใช้เส้นทางนั้นตรวจสอบการเดินทางให้ดีนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
มีฝนตกด้วยระมัดระวังด้วยนะคะ
อืม ยังไงก็อย่าลืมนะคะจะไปไหนต้องเตรียมเสื้อกันฝนนะคะแล้วก็ร่มด้วยค่ะเพราะวันนั้นเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีมาเหมือนกันค่ะที่แถวเมืองทอง
ค่ะ
ฝนตกค่ะคือถ้าไม่มีเสื้อกันฝนนี่แย่แน่เลยค่ะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะอย่าชะล่าใจ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โดยเฉพาะการเล่นพลุและดอกไม้ไฟ วันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่ K-Station แล้วค่ะ ขอบคุณเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ และสยามคูโบต้านะคะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงต่างลงขันทิ้งวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงวันลอยกระทง